เอาละครับคุณผู้ชมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เจมก็จะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการปลดล็อกปืนคู่หรือ Akimbo ทั้ง หก กระบอกเลยนะฮะ และวิธีการปลดล็อกต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ปืนกระบอกแรกครับ เอ็กซ์ สิบหก วิธีการปลดล็อก Akimbo ของปืนนี้ก็คือให้เราใช้ปืน เอ็กซ์ สิบหก ใส่ perk Silence of Hand ฆ่าศัตรู สาม ตัวใน หนึ่ง แมตช์นะฮะจำนวน ห้า แมตช์ด้วยกัน แล้วก็สำหรับ perk Silence of Hand ก็จะปลดล็อกตอนอาวุธปืนเลเวล ยี่สิบ นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับ เป็นปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง Gunsmith นะครับ วิธีการปลดล็อก Akimbo ของปืนนี้ก็คือใช้ปืน หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ใส่ perk More Money ฆ่าศัตรู สาม ตัวใน หนึ่ง แมตช์จำนวน ห้า แมตช์ด้วยกัน และสำหรับ perk More Money ก็จะปลดล็อกให้ตอนอาวุธเลเวล ยี่สิบเจ็ด นะครับผม ก็จะเหมือนกับ quest แรกเลยครับ ปืนต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยครับ จุดสามห้าเจ็ด นะฮะ วิธีการปลดล็อก Akimbo ก็ให้เราใช้ปืนจุดสามห้าเจ็ด ใส่ perk Recon ฆ่าศัตรู สาม ตัวใน หนึ่ง แมตช์จำนวน ห้า แมตช์ด้วยกันนะฮะ และสำหรับ perk Recon นี่เราสามารถปลดล็อกได้ตอนเลเวลปืนเลเวล สามสิบสี่ นะครับ เราต้องไปเก็บเลเวลปืนก่อนนะฮะ เพื่อที่จะปลดล็อก Akimbo โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ มาดูที่ตัวต่อไปครับผม เอ็ม สิบเก้า วิธีการปลดล็อก Akimbo ก็คือให้เราใช้ปืน เอ็ม สิบเก้า ใส่ perk Flankable Warding ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะฮะ มันน่าจะอ่านแบบนี้ ฆ่าศัตรู สาม ตัวใน หนึ่ง แมตช์จำนวน ห้า แมตช์ด้วยกัน และสำหรับปืนตัวนี้นะครับ เป็นปืนที่สามารถปลด Akimbo ได้ไวที่สุดนะครับ เพราะว่า perk ที่ใช้เอาไปปลดล็อกเนี่ย มันต้องการแค่เลเวล หก ก็จะเป็นตัวนี้ครับ คือถ้าเราถึงเลเวล หก เราก็จะปลดล็อก perk ที่สามารถเอาไปทำ Akimbo ได้นะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นจุดห้าศูนย์นะฮะ หรือชื่อที่เราคุ้นหูกันก็คือ Desert Eagle นะครับ วิธีการปลดล็อก Akimbo ก็คือให้เราใช้ปืนจุดห้าศูนย์ใส่ perk เอฟ เอ็ม เจ ฆ่าศัตรู สาม ตัวใน หนึ่ง แมตช์จำนวน ห้า แมตช์ด้วยกัน และสำหรับ perk เอฟ เอ็ม เจ นะครับ เราสามารถปลดล็อกได้ตอนที่อาวุธปืนเลเวล สามสิบเจ็ด ครับผม ก็จะเป็นรองสุดท้ายเลยนะครับ คือ perk ตัวที่ เก้า เลยฮะ ปืนต่อไปครับ ปืนกระบอกสุดท้าย Lenetti ปืนนี้จะเป็นปืนพกปืนเดียวที่ต้องปลดล็อกตัวปืนก่อนนะฮะ แล้วถึงจะทำ Akimbo ต่อได้ วิธีการปลดล็อกก็คือ ให้เราใช้ปืนพกฆ่าศัตรู สอง ตัวโดยการยิงหัว สิบห้า รอบนะฮะ ปืนนี้มันก็จะปลดล็อกให้เรานะฮะ พอเราได้มาแล้ววิธีการทำ Akimbo ก็คือ ให้เราใช้ปืน Linetti ใส่ perk More Money ฆ่าศัตรู สาม ตัวใน หนึ่ง แมตช์จำนวน ห้า แมตช์ด้วยกัน และ perk More Money ก็จะอยู่เป็น perk ที่ เจ็ด ของปืน Linetti นะครับ แต่เลเวลเท่าไหร่ถึงจะปลดล็อกนี่ผมจำไม่ได้นะฮะ คุณผู้ชมก็ลองไปดูในเกมแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมปลดมาแล้วแล้วก็ มันไม่มีบอกว่ามันปลดล็อกที่เลเวลเท่าไหร่ แล้วก็ ไอ ดี นี้ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกก็เลยแบบ ดูไม่ได้นะฮะ โอเคก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการปลดล็อก Akimbo ทั้ง หก กระบอก ถ้าชอบคลิปนี้เจมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เจมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับ
Hostile dropping into the area. Watch the skies. Enemy U A V overhead. Soldier incoming. Enemy U A V overhead.
Soldier incoming. Dropping into the A O.
คาใจมา ไปซ้ำหน่อย
Battle Royale. Avoid the gas.
วางแล้วเหรอพี่ เดี๋ยวต้องดูเพื่อนพี่อีกคนนึงอ่ะไม่รู้จะล็อกเข้ามาตอนไหนไงเดี๋ยวดูแป๊บนึงเพราะเขาหลุดไปแบบไม่บอกอ่ะ
แค่เป็นเจเจตลินเลยอะ
หึ
คาใจเหรอ
ใช่ เดี๋ยวรอดูก่อนนะรอดูก่อนนะเจม ไม่รู้ว่ารีเครื่องหรืออะไรหรือเปล่า
รีเน็ตรีเน็ตไป
add add ชื่อพี่ไว้ก่อนก็ได้ครับเจม
อาจจะเป็น ไอ้น้องคนที่หัวร้อนไปไหนวะพี่
ไม่รู้
มีคนมาแบงค์หลังคาแบงค์ ตัวนึงหลังคาตัวนึงหลังคาตัวนึง
โอ้ลงหลังคาไปว่ะ
มันโดดมันโดด เพื่อนมันโดดอยู่ข้างล่างพี่
นี่มีชั้นสองแบงค์ลงมาหน่อยชั้นสามชั้นสามไม่มาดูเราหาปืนแล้ว เดี๋ยวตัวตัวยัดน่าจะมีข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กำลังกำลังกำลังไล่ไล่ล่างขึ้นมาอยู่
พี่ต้นมันแล้ว ดาวจะดาวแล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้
ดาว
จะดาวแล้วมันก่อฟ้าแตกแล้วพี่
โอ้โหมันลูกซองไงเออ
Enemy soldier incoming.
Target area is marked. Send it.
This is Builder two zero, good copy. Plus